มหายุทธหยุดพิภพตอนพิเศษบุกอาณาจักรน้ำแข็งบทที่ 13 น้องหญิงเล็กกลับมาแล้ว10ไร่ความสามารถวันนี้เพิ่งจะได้พาศิษย์พี่หวนกลับมาในขณะนี้หลินโต้งอคุกเข่าลงและกำหมัดอย่างเคร่งขรึมด้วยมือทั้งสองข้างท่ามกลางฝูงชนจำนวนมากเมื่อเขาเห็นสภาพของอิงสวนจี้จมูกของเขาก็อดไม่ได้ที่จะแซบขึ้นเล็กน้อยหลังจากเหตุการณ์ที่ลูกสาวเสียชีวิตในครั้งนั้นผ่านมาเนิ่นนานในตอนนี้หลินตงหลินชิงจูและลูกสาวของเขาอิงห้วนห้วนปรากฏ อยู่ต่อหน้าเขาทั้งสามคนอยู่ที่นี่แล้วยิ่งเส้นเส้นก็ตามมาที่นี่เช่นกันเมื่อเห็นร่างที่คุ้นเคยเหล่านั้นทุกคนก็ชะงักอยู่กับที่ชั่วขณะราวกับว่าพวกเขาไม่อยากเชื่อว่าภาพตรงหน้าไม่ใช่เพียงแค่ภาพลวงตาแต่มันคือเรื่องจริงเบ้าตาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงอารมณ์ความรู้สึกพวกเขาทุกคนปกคลุมไปด้วยความปิติยินดีเอ่อล้นออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อเห็นฉากนี้อิงสวนจื้อก็ยื่นมือออกไปเพื่อจะประคองร่างของหลินต้งที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นอย่างรวดเร็ว ว่าแต่ก่อนที่เขาจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อประคองช่วยหลินต้งลุกขึ้นหิ้งวนที่อยู่ด้านข้างก็คุกเข่าแล้วโขกหัวลงกับพื้นทันทีหยาดน้ำตามากมายพรั่งพรูออกมาร่างนั้นเงยหน้าขึ้นปะระสบกับสายตาของอิงสวนจื้อทันทีถึงแม้นางจะโตเป็นสาวแต่ท่าทางเช่นนี้ราวกับองค์หญิงน้อยที่ไม่ได้กลับบ้านมานานแสนนานท่านพ่อยิงหุ้นหุ้นกำหมัดแน่นและพูดกับหญิงส่วนจืออย่างเคร่งขรึมสำหรับลูกสาวตัวน้อยของเขาเองส่วนจะรู้สึกผิดมาโดยตลอดในที่สุดเขาก็ไม่สามารถ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกต่อไปหยาดน้ำตามากมายไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้บนใบหน้าที่เฉยชาแต่ครั้งที่ผ่านมากลับดูสงบลงมากเข้ารับก้าวไปประคองทั้งสองลูกขึ้นตบไหล่ด้วยฝ่ามือที่หยาบกร้านแต่ช่างดูอบอุ่นเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่ามีนี่กลับมาเกาะนี้เมื่อเห็นภาพการพบหน้าเช่นนี้ปรากฏขึ้นยิ่งเส้นเสียวยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแสบจมูกเล็กน้อยนางเอามือโยกปิดหน้าพลางร้องให้สะอื้นเช่นกันบิดาของนางมักจะเป็นมิตรและเป็นที่ชื่นชมต่อหน้า ศิษย์ในสำนักของเขาราวกับว่าเขามีความสงบราวกับบ่อน้ำวันพระกาลอยู่เสมอแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาคิดถึงลูกสาวที่จะไปในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนั้นตลอดเวลาเขาคิดถึงลูกสาวที่ไม่รู้จะได้เจอหน้ากันอีกครั้งหรือไม่กับศิษย์คนหนึ่งของเขาที่ออกไปตามหานางด้วยใบหน้าที่แสดงถึงความมุ่งมั่นทันใดนั้นทั่วทั้งดินแดนแห่งเก่าก็เต็มไปด้วยความคึกคักการเฉลิมฉลองมากมายบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยศิษย์สำนักเก้าจำนวนนับไม่ถ้วนเห็นได้ชัดว่า ศิษย์หลายคนต่างให้ความสนใจกับศิษย์พี่ยอดอัจฉริยะกับศิษย์พี่หญิงที่งดงามคนนี้ที่พวกเคยได้ยินเรื่องราวมากมายราวกับตำนานของสำนักที่ยังมีชีวิตอยู่ดินแดนตรงท่าเวียนแขวนใต้เวียนเหนืออาคารสูงในสำนักอินทรีเหินสตรีในชุดยาวสีเหลืองคล้ายหงฟ้านั่งลงอย่างสง่างามนางมีใบหน้าที่ค่อนข้างสวยโก่งคิ้วเรียวยาวราวกับการต้นหลิวความสง่างามในฐานะเจ้าสำนักพอประกายออกมาในขณะที่นางกำลังอุ้มรูนี่ตัวน้อยไว้ในอ้อมแขนของนางดวงตานั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลนางแกล้งดารุณีตัวน้อยอย่างสนุกสนานในเวลานี้โดยรุ่นนี้ตัวน้อยๆไม่มีร่องรอยความอ่อนเยาว์ในวัยเด็กอีกต่อไปนางแต่งกายด้วยชุดสีใบไม้แห้งเรือนร่างที่เล็กกระทัดรัดนั้นถูกจัดวางอย่างงดงามดวงตาเผยเสน่ห์เล็กน้อยนางมีความงามตั้งแต่อายุยังน้อยแต่เมื่อนางโตขึ้นความงามร่วมมือเรื่องพลีบานเหมือนสาววัยแรกแย้มบางทีนางอาจจะดูโดดเด่นกว่าพี่สาวของนางด้วยซ้ำสตรีทั้งสองนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนในสำนักอินทรีเหิน เจ๊งเสียและน้องสาวของนางเจ๋งยิงยิงทันใดนั้นร่องของหญิงหญิงในอ้อมแขนของเจ๊งเสียก็กระตุกเล็กน้อยดวงตาของนางปิดลง กระทันหัน ทันใดนั้นก็มีวงกลมแสงลึกลับปรากฏขึ้นข้างๆนางจิงเสียก็ตกใจเช่นกันนางรู้ตัวตนของจีนยิงยิงอยู่แล้วว่านางคือร่างกลับชาติมาเกิดของหนึ่งในเจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิตทั้ง8ราชินีเกิดตายสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิตทั้ง8หญิงหญิงเกิดอะไรขึ้นจริงเสียทีอยู่ข้างๆถามอย่างกังวลนับตั้งแต่สงครามมหายุทธสิ้นสุดลงการกลับมาของหญิงก็ไม่มีวี่แววของนิสัยเดิมจากการตื่นรู้จักการกลับชาติมาเกิดอีกเลยแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้วันนี้ท่าทางในอดีตตอนที่นางตื่นรู้จักการกลับ บอชาติมาเกิดปรากฏต่อเนื่องจริงเสียอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนข้าสัมผัสได้ถึงความผันผวนของศิษย์น้องเล็กของข้าดวงตาของหญิงหญิงที่ผิดมานานก็เปิดขึ้นในเวลานั้นทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อยศิษย์น้องเล็กลึกจริงเสียทีอยู่ข้างๆก็ผงาดขึ้นทันทีศิษย์น้องเล็กที่หญิงหญิงของเธอพูดขึ้นคือราชินีน้ำแข็งหน้าหรือเวลาที่นี้น้ำแข็งกลับมาแล้วเหรอหลี่นอตงก็คงกลับมาแล้วเช่นกันเมื่อนึกถึงสิ่งนี้มือใต้แขนเสื้อของเจ๊งเสียเกาะกันแน่นขึ้นหย่อ หางช้าๆร่างของชายคนนั้นปรากฏออกจากส่วนลึกในหัวใจของนางเด็กชายที่หลงทางในป่ามีงูกำลังยืนอยู่ที่นี่ยิ่งไปกว่านั้นบนภูเขาที่ตั้งสูงจากหองานสิ่งไร้สาระที่นางเคยได้ทำที่หอพักของสำนักอินทรีหื่นในคืนนั้นเมื่อนึกถึงสิ่งนั้นใบหน้าของนางปรากฏริ้วรอยแดงขึ้นทันทีหญิงหญิงที่กลับมาเป็นปกติเห็นพี่สาวของนางที่ท่าทางที่แปลกประหลาดเช่นนี้นางก็รู้ตัวโดยธรรมชาติหมวดเจ๋งเสียกำลังคิดอะไรอยู่ในเวลาเช่นนี้พี่สาวของนางมีความรู้สึกพิเศษ บางอย่างกับหลินตงมานานแล้วในตอนนี้ท่าทางของหญิงหญิงกลับคืนสู่ท่าทางของราชินีเกิดตายอีกครั้งพี่เขาจะออกไปก่อนเดี๋ยวข้าจะพาเขากลับมาหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องนี้แล้วหญิงหญิงกล่าวอย่างเคร่งขรึมเสียงเสียก็ตื่นขึ้นจากภวังค์แห่งความทรงจำในตอนนี้ทันทีนางไม่ได้พูดอะไรแววตาที่สวยงามคู่หนึ่งจ้องตรงไปในระยะใกล้ในดวงตาที่งดงามปรากฏหยดน้ำสั่นไหวเล็กน้อยในดวงตาคู่นั้นสีหน้าก็ค่อยเปลี่ยนเป็นความสับสนเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งนี้หญิงหญิงก็ พูดขึ้นอีกครั้งพี่จะไปกับข้าน้อยไม่การแสดงออกที่แปลกประหลาดบนใบหน้าของหญิงหญิงยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเตียงเสียงมองไปที่ยิ่งในเวลานี้ราวกับว่าเธอสังเกตเห็นอะไรบางอย่างใบหน้าที่งดงามปรากฏความสะเทือนไอเล็กน้อยแววตานั้นจ้องมองไปที่ยิงทันทีไม่เจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปไปแล้วกลับมาก็พอหลังจากได้ยินเช่นนั้นหญิงหญิงก็ไม่ชักช้าอีกต่อไปนางหันหลังกลับแล้วม้วนตัวกลายเป็นลำแสงพุ่งตรงไปยังสำนักก้าวทันทีเมื่อมองไปยังทิศทางที่รองของหญิงหญิงจากไอ ปะเจ๊งเสียก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มพลางส่ายหัวแม้ว่าตอนนี้นางจะเป็นถึงเจ้าสำนักอินทรีหื่นแต่ในสายตาของชายคนนั้นฐานะของนางคืออะไรบางทีในสายตาของหลินตงเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเจ๊งเสียคือใครเจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้ง8ยกเว้นราชันกลืนกินที่ล่วงลับไปแล้วพวกเขายังคงอยู่ที่นี่นอกจากราชินีน้ำแข็งที่ฟื้นคืนชีพที่เหลือยังมีราชันอัศนีราชันเพลิงราชันหายนะราชินีเกิดตายราชันมิติและราชินีรัตติกาลหลังจากมหาสงครามสิ้นสุดลงราชินีเกิดตายได้กลับมา เป็นเจลหญิงหญิงและใช้ชีวิตปกติกับเจ๊งเสียในสำนักอินทรีเหินส่วนเจ้าแห่งตราประทับทั้ง5รวมกำลังกันก่อตั้งตำหนักที่เรียกว่าตำหนักจูจิงทักษะและความรู้ทั้งหมดที่พวกเขาได้เรียนรู้มาจากปรมาจารย์ผู้สร้างถูกถ่ายแก่คนรุ่นหลังจำนวนมากพลัง นั้น เพื่อปกป้องคนที่ห่วงใยในวังชั้นในของตำหนักจูจิงเจ้าแห่งตราประทับทั้ง5กำลังหารือเพื่อจะเปิดป้อมปราการบาการขึ้นอีกครั้งถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะไม่มีราชินีน้ำแข็งแต่หลังสงครามมหายุทธในครั้งนั้นความแข็งแกร่งของพวกเขาก็พัฒนามากขึ้นเช่นกันความผันผวนที่แผ่ออกมาจากร่างกายของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมีในสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งผู้สร้างเพียงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีระดับพลังเพิ่มขึ้นถึงระดับครึ่งก้าวบรรลุระดับจุ จริงแล้วเห็นได้ชัดว่าตอนนี้หากคิดจะเปิดป้อมปราการบัญชาการสำหรับพวกเขาทั้ง5คนรวมพลังกันคงไม่ใช่เรื่องยากอะไรศิษย์พี่หญิงมีอะไรหรือเจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้งสี่มองไปยังร่างของราชินีรัตติกาลอย่างงุนงงเห็นได้ชัดว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับราชินีรัตติกาลในช่วงเวลาที่สำคัญเมื่อพวกเขากำลังคิดจะเปิดป้องปราการบักกาลสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ส่งข้อความมาบอกว่าศิษย์น้องเล็กกลับมาแล้วเมื่อคำพูดเหล่านี้ค่อยๆพ่นออกมาจากปากของราชินีรัตติกาล เจ้าแห่งตราประทับโบราณอีก4คนก็ตกอยู่ในภวังค์เช่นกันการเคลื่อนไหวทั้งหมดก็ยุติลงโดยพร้อมเพรียงกันยุงตาของราชันเพลิงก็ปิดตาแล้วก็แพ้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปศิษย์พี่หญิงสัมผัสผิดพลาดหรือเปล่าข่าวไม่รู้สึกถึงความผันผวนของนางเลยดวงตานั้นค่อยๆเปิดออกกระชั้นเพลิงและคนอื่นคนอื่นก็ถามออกมาด้วยความประหลาดใจเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำพูดของราชินีรัตติกาลศิษย์ที่ยิ่งใหญ่ควบคุมชีวิตต่อและความตายนางจะสัมผัสได้ถึงความผันผวน ของชีวิตต่อและความตายได้ไวกว่าพวกเราทุกคนโดยธรรมชาติเรื่องการเปิดป้องประการบการพักไว้ก่อนเถอะแล้วตามข้าไปที่สำนักต่อเสียงของราชินีรัตติกาลสั่นเล็กน้อยทันทีที่คำพูดของราชินีรัตติกาลกล่าวจบเจ้าแห่งตราประทับโบราณอีก4คนก็ตกตะลึงทันทีท่าทางนั้นเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นอย่างควบคุมไม่ได้นี่เป็นเรื่องจริงหรือว่าลิงต้องพาน้องเล็กของเขากลับมาได้สำเร็จหรือเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้งสี่ก็ไม่ลังเลอีกต่อไปพวกเขากลายเป็น ลำแสงสี่สายตามราชินีรัตติกาลไปยังทิศทางของสำนักข่าวบนยอดเขาของสำนักเต่าบรรยากาศรื่นเริงยังคงดำเนินต่อไปพวกเขาไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศเช่นนี้มานานแสนนานราวกับว่าการกลับมาของลินโต่งและอิงห้วนห้วนได้นำพาพลังชีวิตของสำนักเต่าฟื้นคืนอีกครั้งผู้คนที่ยังคงสังสรรค์ก็ยังไม่ได้แยกย้ายจากไปทันใดนั้นก็มีกระแสลมกันโชกผ่านค่ายกลป้องกันของสำนักข่าวโดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆมุ่งตรงไปยังยอดเขาเต่ามีคนไม่กี่คนที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้เมื่ออิง ส่วนจือและคนอื่นๆกำลังเตรียมพร้อมป้องกันลิ้นโต้งที่ไม่ได้พูดมานานก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่จำนวนคนในลำแสงนั้นเห็นได้ชัดว่าเขาคุ้นเคยกับกลุ่มคนเหล่านี้มากเป็นคนรู้จักเก่าที่พวกเราเคยเห็นหน้ากันมาแล้วกำลังมาที่นี่ทุกคนไม่ต้องกังวลรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าของหลินโต้งเห็นได้ชัดว่าเขามีความหวังกับกลุ่มคนเหล่านี้หลังจากได้ยินคำพูดของหลินโต้งแม้ว่าทุกคนจะค่อนข้างงงงวยเกี่ยวกับคนรู้จักในอดีตกลุ่มนี้แต่ด้วยความไว้วางใจของหลินโต้งทุกคนจึง เลิกระแวดระวังพอสมควรกลุ่มคนไม่กี่คนที่ผ่านเข้ามาก็ปรากฏต่อหน้าพวกเขาทุกคนในขณะนี้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนว่าใครคือคนรู้จักเก่าเหล่านั้นและแล้วความรู้สึกประหลาดใจก็ปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาคนกลุ่มนี้ก็คือ เจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิตทั้ง6นั่นเองมหายุทธหยุดพิภพตอนพิเศษบุกอาณาจักรน้ำแข็งตอนที่14เสริมกำลังแกว่งหมูน่องเหล็กข้าคิดว่าจะไม่ได้พบเจ้าอีกแล้วประชันเพลิงพูดขึ้นเป็นคนแรกรองของเขาสันเทาและมีน้ำตามากมายปรากฏจากการที่ไม่ได้พบนางมานานแสนนานเขาจ้องมองไปที่ร่างของหญิงหุ้นหุ้นอย่างว่างเปล่าด้วยเสียงที่สั่นเครือหลังจากพูดจบเขาก็เดินตรงไปหาอิงห้วนห้วนด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักอันลึกซึ้งที่มีต่อ ราชินีน้ำแข็งในขณะนี้อิงหุ้นหุ้นส่งยิ้มให้เบาๆให้กับประชันเพลิงตรงหน้าถึงแม้ว่าคนตรงหน้าจะเป็นราชันเพลิงที่เป็นหนึ่งในศิษย์ร่วมสำนักกับนางในสมัยก่อนแต่ภายใต้รอยยิ้มนั้นมีการปฏิเสธไม่มองไม่เห็นทำให้ผู้คนในรัศมีพันลี้ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ความเฉยเมยเช่นอนนั้นราวกับว่าอิงวนที่มีชีวิตชีวาและซุกซนเมื่อครู่ได้แปรเปลี่ยนเป็นราชินีน้ำแข็งที่ไม่แยแสกับสิ่งได้อีกครั้งเวลาฉันมิติที่ยืนอยู่ด้านข้างก็ยกมือกอดอกและพูดกับประชันเพลิง ที่กำลังก้าวเดินอย่างติดตลกในทันทีเฮ้อเจ้าอย่าอารมณ์อ่อนไหวเกินไปข้าเกรงว่าน้องเล็กคนนี้จะไม่ใช่น้องเล็กที่เราคุ้นเคยอีกแล้วหัวใจของนางถูกใครบางคนขโมยไปเมื่อนานมาแล้วหลังจากพูดสิ่งนี้จบราชันมิติก็หันหน้าไปมองหลินโต่งและอิงหุ้นหุ้นอย่างมีเลขไหนและอมยิ้มเบาๆหลินโต้งก็สัมผัสได้ถึงสายตาการจ้องมองของราชันมิติเช่นกันเขารู้สึกช่วยไม่ได้พลางโบกมือสะบัดออกไปในทันทีในขณะยิงหุ้นหุ้นที่อยู่ข้างเขาได้ยินสิ่งนี้นางเหลือบมองหลิน ตรงใบหน้าแดงปรากฏขึ้นภายใต้ท่าทางที่ไม่แยแสดั้งเดิมของราชินีน้ำแข็งจากนั้นนางก็กลอกตาไปทางราชันมิติถึงแม้ราชันมิติจะเป็นคนชอบพูดจากวนประสาทภายใต้คำพูดเหล่านั้นถึงแม้จะดูเป็นเรื่องตลกแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าราชันมิติคนนี้ตื่นเต้นกับการกลับมาของราชินีน้ำแข็งคอนอนนี้เพียงใดแต่วิธีการแสดงออกเช่นนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกช่วยไม่ได้เล็กน้อยศิษย์พี่หญิงทั้งสองตอนนี้พวกท่านเป็นอย่างไรบ้างยิ่งหุ้นหุ้นมองไปที่หญิงหญิงกับราชินีรัตติกาลและพูดกับ พวกนางความสัมพันธ์ระหว่างสตรีนั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้นหลังจากที่พวกนางไม่ได้คุยอย่างสบายตามประสาหญิงสาวมาเป็นเวลานานหลินตงทรงพลังมากข้าเชื้ออยู่เสมอว่าเขาจะพาเจ้ากลับมาได้หญิงหญิงยิ้มอย่างมีเลขในมุมปากของนางโค้งขึ้นด้วยความปลื้มปีติสำหรับศิษย์น้ององค์เล็กคนนี้นางรักและดูแลอย่างทนุถนอมนางตลอดเวลาตอนนี้นางกลับมาได้อีกครั้งถือเป็นข่าวดีสำหรับนางที่เป็นศิษย์พี่หญิงใหญ่เช่นกันอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่า อิง ห้วนห้วนจะกลับมาได้สำเร็จแต่ในตอนนั้นนางไม่ได้ทำตามความปรารถนาของศิษย์น้อยเล็กคนนี้ได้สำเร็จและมอบเศษเสี้ยววิญญาณเดิมของนางให้กับหลินตงเวลาที่นี้รัติการมองไปที่หญิงหญิงจากความเข้าใจของนางที่มีต่อศิษย์พี่หญิงใหญ่คนนี้นางรู้ได้อย่างชัดเจนว่าศิษย์พี่หญิงใหญ่คนนี้กำลังคิดอะไรอยู่น้องเล็กเจ้าอย่าโทษศิษย์พี่หญิงใหญ่เลยนะครั้งก่อนที่เจ้าจุดโกงเหรือที่จักแผดเผาดวงวิญญาณเพื่อให้ลินต้องกลายเป็นปรมาจารย์ ผู้สร้างคนที่สองหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้ครั้งนั้นลินต้องพยายามรวบรวมพลังของนิติเพื่อตามหาเศษเสี้ยววิญญาณสุดท้ายของเจ้าแต่เขาล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนลินโต้งก็เศร้ามากเช่นอกันสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่สิ้นหวังและทนไม่ไหวในที่สุดนางเลยบอกความลับของเจ้าให้เขาฟังโชคดีที่หลินตงพาเจ้ากลับมาได้เวลาที่นี้รัติการกล่าวอย่างเคร่งขรึมทีละคำหลังจากได้ฟังคำพูดของราชินีรัติการใบหน้าของหญิงวนๆก็เต็มอารมณ์ความโล่งใจลินต้องทำสิ่งนี้เพื่อนำในมหา พันภพไม่ต่างจากในดินแดนเทียนเขียนนี้เลยความท้าทายและอันตรายมากมายไร้ที่สิ้นสุดเมื่อคิดถึงสิ่งนั้นยิ่งห้วนห้วนก็ก้าวไปข้างหน้าและกอดร่างเล็กๆของหญิงไว้ในอ้อมแขนขององค์นางหญิงยังคงหลั่งน้ำตามากมายภายในห้วงอารมณ์นี้ราชันอัศนีและราชันหายนะยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆพวกเขามองอิงห้วนห้วนและหญิงหญิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาพวกเขาต่อสู้พวกปีศาจต่างมิติยี่ม้วนมามากมายผู้ชายในสนามรบมักแสดงอารมณ์ได้ไม่ค่อยเก่งนักแต่การกลับมาของ ศิษย์น้องเล็กพวกเขาทั้งสองก็มีความสุขอย่างมากเช่นกันทุกคนเขาวางแผนจะเปิดระนาบพิภพระหว่างดินแดนเทียนชูเวียนนี้กับมหาพันภพเพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางผ่านรอยแยกมิติได้อย่างอิสระระหว่างดินแดนทั้งสองคาดหวังว่าคราวนี้พวกท่านจะไปที่มหาภพกับคาลินเต้าองค์ได้ควรงูของข้ายังเล็กและยังอ่อนแอหากทุกคนร่วมมือกันได้จะถือเป็นความช่วยเหลือครั้งใหญ่ของแคว้นมู่หลินโต้งไม่ได้ผู้ยื่นยาวอีกต่อไปทันใดนั้นเขาก็โค้งคำนับให้กับทุกคนและผู้อย่าง เคร่งขรึมครั้งนี้การพาอิงอิงกลับมาเป็นเพียงจุดประสงค์หนึ่งและอีกจุดประสงค์หนึ่งคือเชิญพวกเขาทุกคนไปยังมหาพันภพเพื่อช่วยเข้าเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแคว้นมูของเขาทุกคนตกใจกับคำพูดของหลินตงเช่นกันมหาพันภพแขวนงูแขวนงูหรือนั่นคือกองกำลังที่เจ้าสร้างขึ้นในดินแดนใหม่เลยหรือข้อเสนอนี้เป็นไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเราจะไปแล้วเหล่าศิษย์จำนวนมากของสำนักข่าวเล่าในเวลานั้นโจทองก็ถามด้วยความสงสัยไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขาที่จะไปกับหลินตง ในมหาพันภพแต่แล้วเหล่าศิษย์จำนวนมากของสำนักข่าวลากเจ้าคงไม่ทิ้งเหล่าศิษย์สำนักเต่าแม้แต่คนเดียวใช่ไหมทุกคนพยักหน้ากับคำพูดนี้เห็นได้ชัดว่าคำพูดของโจถงเป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนเป็นกังวลศิษย์พี่โจนทองท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้ามีดินแดนอื่นอีกมากมายในภายแคว้นมู่ของข้าหากศิษย์พี่โจถงไม่รังเกียจข้าสามารถร่วมสำนักก้าวเข้าร่วมกับแคว้นมู่ของข้าได้หลังจากนั้นข้าจะนำคนจากสำนักกวางเก้าชั้นฟ้าและเหล่าราชวงศ์ จากแว่นตาเย็นไปกับขาที่นั่นด้วยในมหาพันภพทั้งคลื่นพลังของสวรรค์และโลกอาวุธวิทยายุล้วนมีมากมายมหาศาลมากกว่าพิภพเทียนชัยเวียนของเรามากนักและยังมีสมาชิกเพียงไม่กี่ คนในแคว้นหวูถ้าพวกท่านสามารถไปที่แคว้นหวูด้วยกันได้นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดระหว่างสองดินแดนหลินตงพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกแต่ในขณะที่เขาก็หัวลงเขาหยุดชั่วขณะและพูดขึ้นอีกครั้งเมื่อระนาบพิภพเปิดออกทุกคนจะสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระและข้าหลินตงหลินชิงจูและหญิงห้วนห้วนพวกเราจะจัดงานแต่งงานด้วยกันเมื่อเรากลับไปครั้งนี้ข้าขอเชิญชวนทุกคนร่วมมาเป็นสักขีพยานด้วยกันข้าหวังว่าทุกคนจะไม่ปฏิเสธคำชวนนี้เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดนี้ของหลินตงพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะ หัวเราะออกมาจอมมารน้อยคนนี้ได้รับพรที่ยิ่งใหญ่จริงๆโดยเฉพาะยิ่งส่วนจือใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มขึ้นเรื่อยๆเขาค่อนข้างพึงพอใจกับชายหนุ่มคนนี้อย่างมากดูเหมือนว่าเขาจะฝากฝังลูกสาวตัวน้อยไว้กับชายหนุ่มคนนี้อย่างหมดห่วงได้แล้วอารมณ์มากมายปรากฏออกมาจากยิงสอวนจื้อช่างแตกต่างจากช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงถ้าอย่างนั้นพวกเราจะเข้าร่วมเป็นสักขีพยานงานแต่งงานของพวกเจ้าหุ่นหุ้นก็เป็นลูกสาวข้าด้วยข้ายอมรับข้อเสนอของเจ้าในตอนนี้แต่ ราต้องปรึกษาหารือเรื่องนี้กับเหล่าสภาผู้อาวุโสและเหล่าหัวหน้าหอของนิกายก่อนไปกันเถอะในที่สุดหญิงส่วนจือก็พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มเขาไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ตราบใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อศิษย์สำนักข่าวจะแขวนอูหรือสำนักเต่านั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่เขาใส่ใจที่สุดในตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าเขาสนใจสิ่งใดมากกว่าในตอนนี้ที่ด้านข้างลิงงอชิงจูและอิงหุ่นหุ่นยังคงแสดงท่าทางเขินอายบนใบหน้าของพวกนางนั่นทำให้หลินต้งเขินเล็กน้อย ทุกคนต่างมองไปที่สตรีทั้งสองที่เหมือนดารุณีหน่อยสุดท้ายพวกเขาก็ถอนหายใจสตรีทั้งสองนี้ไม่ว่าคนไหนก็มีความงามโล่งเมืองและพรสวรรค์โดดเด่นที่ไม่ธรรมดาเช่นกันแต่พวกนางทั้งสองกลับถูกหลินต้องปราบพยศได้แน่นอนว่าพวกเราก็ไม่มีปัญหาเจ้าแห่งตราประทับทั้งหกพูดพร้อมกันอาจารย์ของพวกเขามาจากดินแดนนั้นพวกเขาสร้างตำหนักจู่จริงเพื่อจุดประสงค์ในการถ่ายทอดทักษะที่อาจารย์ของพวกเขาถ่ายทอดให้จะอยู่ที่ไหนในแกว่งหมู่นั้นไม่สำคัญแถมพวกเขายัง สามารถอยู่กับศิษย์น้องเล็กได้ด้วยนั้นมันเยี่ยมไปเลยถ้าเช่นนั้นหลินต้องขอขอบคุณทุกคนที่นี่พรุ่งนี้ข้าจะไปที่สำนักกวางเก้าชั้นฟ้าเมื่อทุกอย่างลงตัวเรามารวมตัวกันที่นี่จากนั้นทุกคนจะไปที่แคว้นมู่ของข้าด้วยกันควรต่อมานอกสำนักเก้ามีร่างสามร่างยืนอยู่เงียบๆชายหนุ่มที่เป็นผู้นำสวมชุดคลุมสีดำม่วงยืนเอามือไพล่หลังร่างกายไม่สูงนักแต่พลังความผันผวนที่เล็ดลอดออกมาจากร่างนั้นช่างน่าเกรงขามและน่ากลัวมากมีร่างเงาที่งดงามสองร่าง อยู่ข้างหลังชายหนุ่มคนทางซ้ายสวมชุดสีอ่อนคิวเหมือนคนวิหกมรกตผิวขาวผุดผ่องราวหิมะสีขาวเอวที่คลอดผิวและดวงตาที่งดงามของนางมองตรงไปทางด้านหน้าความงามที่ทำให้ทั้งสวระและโลกสั่นสะเทือนนั้นมีความเฉยชาอย่างมากภายในดวงตาที่ใสราวกับอัญมณีคู่นั้นช่างราวกับเทพธิดาแห่งดวงจันทร์และคนทางขวาที่มีผมยาวสีฟ้าน้ำแข็งผิวขาวโปร่งใสราวกับสามารถสลายได้ด้วยการเปล่ามีเพียงกลิ่นอายเย็นยะเยือกอันไร้ขอบเขตแผ่ออกมาจากร่างกายที่งดงามนั้น ราวกับว่ามันสามารถแช่แข็งทุกสรรพสิ่งระหว่างสวรรค์และโลกได้ร่างทั้งสองนี้คือผู้หญิงทั้งสองของหลินตงหลินชิงจูและอิงห้วนห้วนลินต้องจะกลับมาที่นี่อีกครั้งข้าหวังว่าทุกคนจะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของแหวนงูอย่างรอบคอบเสียงกันส่งพลังก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งสำนักเต๋าหลังจากที่ลินต้องกล่าวจากนั้นหลินโต้งก็โค้งคำนับอย่างหนักแน่นไปทางยอดเขาเต่าเขากอดเอวสตรีทั้งสองอย่างไม่ลังเลและแล้วพื้นข้างหน้าก็บิดเบี้ยวก่อนร่างทั้งสามจะจางหายไป